ศาสตร์มืดของการดึงดูดผู้หญิงไม่ใช่เรื่องโรแมนติกหวานซึ้ง แต่มันคือเกมของจิตใจที่เล่นอย่างเงียบและลึก มันคือการใช้พลังของความนิ่ง ความลึกลับ และความไม่ชัดเจน เพื่อสร้างแรงดึงดูดที่เธอไม่สามารถหนีไปได้ ศาสตร์นี้ไม่ใช่การพยายามไล่ตาม ไม่ใช่การขอความสนใจ แต่มันคือการทำให้เธอเป็นฝ่ายคิดถึงคุณ ไล่ตามคุณ และไม่สามารถหยุดนึกถึงคุณได้แม้เพียงชั่วครู่ หนึ่ง พลังของความนิ่ง ความนิ่งคือศัตรูของความวุ่นวาย และมันคือแรงดึงดูดที่รุนแรงที่สุด ผู้หญิงส่วนใหญ่คุ้นเคยกับผู้ชายที่พยายามทำตัวให้โดดเด่น ส่งเสียงดัง หรือทำทุกวิธีทางเพื่อแย่งความสนใจ แต่คนที่เงียบและนิ่งต่างหากที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในใจเธอได้ลึกที่สุด ความนิ่งไม่ได้หมายถึงการไม่พูดอะไรเลย แต่หมายถึงการไม่เร่งรีบ ไม่โอเวอร์ ไม่ทำอะไรเกินจำเป็น ทุกคำที่พูด ทุกการเคลื่อนไหวมีน้ำหนัก ความนิ่งทำให้เธอคาดเดาไม่ได้ และนั่นทำให้เธอต้องการค้นหามากขึ้น สอง ศาสตร์ของการไม่พร้อมใช้งาน มนุษย์ให้ค่ากับสิ่งที่ไม่ได้มาง่ายๆ ผู้หญิงเองก็ไม่ต่างกัน ถ้าคุณพร้อมสำหรับเธอตลอดเวลา คุณก็จะกลายเป็นเหมือนของตายที่อยู่ตรงนั้นให้หยิบใช้ แต่เมื่อคุณมีโลกของคุณเอง คุณยุ่ง คุณมีเป้าหมาย คุณไม่ได้อยู่รอใครตลอดเวลา สิ่งนี้ทำให้คุณกลายเป็นเหมือนรางวัลที่เธอต้องพยายามไขว่คว้า เธอจะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้พบหรือพูดคุยกับคุณ คือโอกาสที่ไม่ควรเสียไป และเมื่อคุณหายไป เธอจะเริ่มคิดถึงคุณโดยอัตโนมัติ สาม ความเงียบที่กลายเป็นอาวุธ ผู้หญิงชอบคนที่ทำให้เธอเดาใจได้ยาก การพูดทุกอย่างที่คิดออกมาทันที จะทำให้คุณหมดความน่าสนใจ แต่การเงียบในเวลาที่เธอคาดหวังคำตอบกลับ กลายเป็นการสร้างความลึกลับที่น่าสนใจยิ่งกว่า คำถามที่ไม่ได้รับคำตอบตรงๆ คือเชื้อเพลิงที่ทำให้เธอคิดวนซ้ำไปซ้ำมา และยิ่งคิด เธอก็ยิ่งติดอยู่ในกรอบที่คุณสร้างขึ้น ความเงียบไม่ใช่การหนี แต่เป็นการควบคุมเกมทางอารมณ์ สี่ ความไม่แน่นอนที่ทำให้เธอไม่เคยมั่นใจ ความแน่นอนคือความน่าเบื่อ แต่ความไม่แน่นอนคือสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นและแรงดึงดูด ผู้หญิงที่ไม่สามารถคาดเดาคุณได้ จะถูกบังคับให้สนใจคุณมากขึ้น เธอไม่รู้ว่าคุณจะสนใจเธอเมื่อไหร่ เธอไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ และช่องว่างตรงนี้แหละ ที่ทำให้คุณมีพลัง ความไม่แน่นอนที่สร้างอย่างแยบยลทำให้เธอไม่สามารถปล่อยมือจากคุณได้ ห้า การควบคุมการเข้าถึง คุณค่าของสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นอยู่กับการเข้าถึงมันง่ายหรือยาก หากคุณทำให้ตัวเองอยู่ตรงง่ายเสมอ เข้าถึงง่ายเกินไป คุณจะหมดค่าในสายตาเธอ แต่หากคุณเลือกที่จะหายไปบ้าง จำกัดการเข้าถึงตัวเอง และกลับมาเฉพาะเมื่อคุณเลือกที่จะกลับมา การปรากฏตัวของคุณแต่ละครั้ง จะกลายเป็นเรื่องพิเศษ เธอจะเฝ้ารอ และทุกครั้งที่คุณกลับมา เธอจะรู้สึกถึงความสำคัญของคุณมากขึ้นเป็นทวีคูณ การหายไปและกลับมา คืออศิลปะการทำให้คนคิดถึง หก การเป็นเหนือกว่าที่ไม่ต้องประกาศ การพยายามโอ้อวดว่าคุณเหนือกว่าไม่เคยทำให้ใครน่าสนใจ แต่การเป็นเหนือกว่าโดยไม่พูดต่างหากที่ทำให้ทุกคนสัมผัสได้ ความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ ความเยือกเย็นในเวลาที่คนอื่นตื่นตระหนก หรือการมีความรู้และทักษะที่ไม่จำเป็นต้องพูดออกมา แต่แสดงออกผ่านการกระทำ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงมองว่าคุณไม่เหมือนใคร และยิ่งเธอมองคุณว่าเหนือกว่า เธอยิ่งอยากไล่ตามคุณ เจ็ด การเป็นความขาดแคลน มนุษย์ให้ค่ากับสิ่งที่หายากเสมอ ถ้าคุณทำตัวเหมือนอากาศที่อยู่รอบตัวเธอ เธอจะไม่เคยเห็นคุณค่าของคุณ แต่ถ้าคุณทำตัวให้กลายเป็นสิ่งที่หาได้ยาก ทุกครั้งที่เธอได้เจอคุณหรือพูดคุยกับคุณ มันจะกลายเป็นสิ่งพิเศษ ผู้หญิงจะเริ่มรู้สึกว่าการอยู่ใกล้คุณคือโอกาส และไม่มีใครอยากพลาดโอกาสนั้น ความหายากคือสิ่งที่สร้างคุณค่าให้คุณมากกว่าคำพูด หรือการพยายามใดๆ แปด สายตาที่ไม่ต้องพูดแต่ทำให้สั่นไหว สายตาคือเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูด เพราะมันส่งสารที่ลึกกว่าคำพูด สายตาที่มั่นคง ช้าและนิ่ง ทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงพลังที่ควบคุมไม่ได้ การมองเธอโดยไม่เร่งรีบ ไม่วูวาม แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ จะสร้างแรงกดดันที่ทำให้เธอสั่นไหว และไม่สามารถลืมคุณได้ง่ายๆ เก้า การหายไปที่มีจังหวะ การอยู่ตรงหน้าเสมอทำให้คุณกลายเป็นสิ่งธรรมดา แต่การหายไปในเวลาที่เธอเริ่มชินกับคุณ จะทำให้เธอเริ่มคิดถึงคุณทันที ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นเมื่อคุณไม่อยู่ คือเครื่องมือที่สร้างแรงดึงดูดอย่างเงียบ การกลับมาในเวลาที่เธอไม่คาดคิด จะทำให้เธอรู้สึกถึงความสำคัญของคุณมากขึ้นเป็นทวีคูณ การหายไปและกลับมา คืออศิลปะการทำให้คนคิดถึง สิบ การทำให้เธอลงทุนทางอารมณ์ ความรักหรือแรงดึงดูดเกิดขึ้นเมื่ออีกฝ่ายลงทุนทางอารมณ์ ยิ่งเธอลงแรงคิดลงเวลาและลงอารมณ์กับคุณมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งถอนตัวจากคุณไม่ได้ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นฝ่ายทำทุกอย่างให้เธอ แต่คุณต้องสร้างสถานการณ์ที่เธอเป็นฝ่ายพยายามเพื่อเข้าถึงคุณ เมื่อเธอรู้สึกว่าเธอได้ลงทุนไปแล้ว เธอจะคิดถึงคุณทุกครั้งที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะใจเธอผูกติดกับคุณไปเรียบร้อยแล้ว บทส่งท้าย ศาสตร์มืดในการดึงดูดผู้หญิงไม่ใช่การวิ่งไล่ตาม ไม่ใช่การอ้อนวอนให้เธอสนใจ แต่มันคือการใช้ความนิ่ง ความเงียบ ความหายาก และความเหนือกว่า เพื่อสร้างพลังที่ทำให้เธอเป็นฝ่ายไล่ตามคุณเอง ผู้หญิงไม่ได้ตกหลุมรักในผู้ชายที่อยู่ให้เธอได้เสมอ แต่เธอตกหลุมรักในผู้ชายที่เธอไม่สามารถไขปริศนาได้ง่าย ๆ และนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่ในความคิดของเธอเสมอ